มาดูข่าวร้ายคู่ขนานกันไปสักเล็กน้อยน้องไบรท์
ค่ะ
ข่าวร้ายก็คือกรณี ข้าวหอมมะลิไทยเสียแชมป์นะ
อืม ใช่
เรารู้กันแล้วมันถูกฝังเป็นชิปเลย ยังไงก็สู้ข้าวไทยไม่ได้ข้าวหอมมะลิประเทศไทย
ค่ะ
เสียแชมป์ให้ข้าวเขมรนะท่านผู้ชม
ข้าวผกาลำดวนจากกัมพูชาปีนี้ได้แชมป์ข้าวที่ดีที่สุดในโลกไปนะคะ
ไม่ใช่เรื่องส่งออกนะ เป็นเรื่องการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลกที่ได้รับการยอมรับ
ใช่ค่ะ
ยังไง
คือเขามีการประกวดกันในการประชุมข้าวโลกซึ่งจัดขึ้นที่บ้านเรานี่แหละค่ะที่จังหวัดภูเก็ตปรากฏว่าข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยแพ้ข้าวหอมมะลิผกาลำดวนจากกัมพูชาไปแค่คะแนนเดียวค่ะจริงๆมีเฉพาะของไทยกับของกัมพูชาที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายน่าเสียดายที่เราแพ้ไปแบบสูสีถามกรรมการตัดสินซึ่งเป็นเชฟใหญ่จากสหรัฐว่าเราแพ้เพราะอะไร
เพราะอะไร
เขาบอกว่าแพ้ที่กลิ่นค่ะ หลังการหุงพอเขาดมดูเนี่ยเราแพ้ที่กลิ่นคือข้าวผกาลำดวนเนี่ยของกัมพูชามันหอมมากแต่ข้าวหอมมะลิไทยปีนี้กลิ่นอ่อนมาก
เอาแล้วคุณชูเกียรติไม่สงสัยเหรอทำไมอยู่ๆกลิ่นอ่อนลงไปได้ยังไงพี่หุงก็หอมนะ
คุ ณชูเกียรติโอภาสวงศ์ท่านนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบอกว่า มันไม่หอมเหมือนปกติน่าจะเป็นเพราะว่าปีนี้น้ำมากฝนตกชุกข้าวมันก็เลยไม่ได้สร้างกลิ่นที่แรงเหมือนปีที่แล้วที่เราได้ที่หนึ่งนะคะปีที่แล้วของเราเนี่ยกลิ่นหอมมากแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเราจะแข่งใหม่
อ๋อมีหน้า สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณชูเกียรติบอกได้ส่งข้าวหอมมะลิจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าประกวดเพียงหนึ่งตัวอย่าง อ๋อ คือก็เลยไม่บอกจังหวัดเดี๋ยวเขาจะเสียหาย
ค่ะ
ท่านผู้ชมนี่ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะผู้เข้าประกวดมีเวียดนามนะ
ใช่ค่ะ
มีกัมพูชามีเมียนมามีลาวมีอินเดียปากีสถาน
ค่ะ มีจีนแล้วก็มีสหรัฐด้วย
อ่ะ คุณชูเกียรติบอกการเสียแชมป์ครั้งนี้เป็นสัญญาณเตือนใช่ไหม
ว่าเราจะต้องปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้มันดีขึ้นไปอีกค่ะโดยเฉพาะการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้นไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถแข่งขันกับข้าวหอมของประเทศเพื่อนบ้านได้
เพราะอะไรเหรอ
เขามีการพัฒนาพันธุ์ข้าวในช่วงหลายปีมานี้ใช่ค่ะต่างชาติ
หมายถึงต่างชาตินี่ใช่ไหม เวียดนามอย่างนี้เหรอเมียนมากัมพูชาลาว
เวียดนามเมียนมากัมพูชาลาวเขาพัฒนาให้พันธุ์ข้าวหอมเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้นมากจนกระทั่งเขามาแข่งกับข้าวหอมมะลิไทยได้อะค่ะ
นี่ คือการหยุดนิ่งอยู่กับที่คือการถอยหลังเนี่ยมันคือคำตอบที่ชัดเจนลงไป
ค่ะ
แต่อย่าเพิ่งไปตกใจ ไม่ใช่การเสียแชมป์ครั้งแรก ก็มีการสลับสับเปลี่ยนการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลกซึ่งจัดมาแข่งจัดมาทั้งหมดเนี่ยหลายครั้ง
เจ็ด
ครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี
ใช่แล้วไทยเนี่ย
52 เราเป็นแชมป์ข้าวหอมมะลิเนี่ยเป็นแชมป์7สมัย
ใช่ค่ะ
มันยังไงลองยกตัวอย่างสิ
ตอนปี 52 เนี่ยเราได้แชมป์นะคะปี 53 ก็ได้แชมป์พอปี 54 เป็นเมียนมา 55 กัมพูชา 56 กัมพูชาร่วมกับสหรัฐ 57 เรากลับมาเป็นแชมป์ร่วมกับกัมพูชา 58 สหรัฐ 59 60 เราได้แชมป์ 61 กัมพูชา 62 เวียดนาม 63 64 เราได้แชมป์
และปีนี้
เราเสียแชมป์ให้กัมพูชา
นี่ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมาคาดการณ์ไหมว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แชมป์เหมือนแชมป์ซีเกม อันนี้แชมป์ข้าวที่ดีที่สุดในโลกนะ ผกาลำดวนเหรอกลิ่นหอมแรงเหรอ
ค่ะ เขาว่าอย่างนั้นค่ะบอกหอมมาก
ไหน ลองไปหามาลองสิ
หลังจากที่หุงเสร็จค่ะ
ว่าเป็นยังไง อ่ะ ท่านผู้ชม เฉพาะปีนี้ เดี๋ยวว่ากันต่อ